โอ้โหแดงจักรนารายณ์ น้ำเงินเทพวชิรวิทย์
เอาละมาดูว่าใครจะเกาะใครกันมาก่อน
เที่ยวแรกชิงถ้วยพระราชทานในประเภท 40 ฝีพาย เอาละครับวันนี้
พี่น้องชาวเสาไห้สระบุรี เชียร์ไอ้หนุ่มใส่เสื้อเหลืองๆแขนสีกรมครับในนามจักรนารายณ์
อยู่ฝั่งหน้าบ้านตัวเองฝั่งทางนี้
เอาละครับศักดิ์ศรีของพี่น้องชาวเสาไห้ชาวสระบุรี หัวใจเต้นตุ้มตุ้มตุ้ม แต่แฟนคลับแฟนชมของราชสีห์เมืองปทุม ไอ้หนุ่มเสื้อชมพู
ออก
มาแล้ว
เอาละเว้ยมาแล้วจ้า เป็นการพายชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าของสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไม่เกิน40 ฝีพายเรือยาวกลางร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจากตาลายจากตาลายเสาให้เจอร่องน้ำเงินเทพวชิรวิทย์ร่องน้ำน้ำเงินเอาไว้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดร่องน้ำแดงจากตาลายจะดีรอดปลอดภัยและไม่ตอนนี้เทพวชิรวิทย์สสสุภชัยสสเต้าพายแดงจัดแสงแต่ว่าสจวิจักรจะดีรอดปลอดภัยหรือไม่
เอาแล้วครับพวกเรามังกรกุมพิกใส่กันเต็มระบบเพราะว่าเรือมันคู่นี้เป็นเรือคู่5 ดาว 6 ดาว 7 ดาว 8 ดาวก็ว่าได้ดูตามสายตาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงจากอะไรก็มาดีดูสิว่าวชิรวิทย์เทพวชิรวิทย์จะดีพอหรือไม่
ได้หรือไม่ได้พอไม่พอเขาบอกน้ำเงินดีกว่าจะดีจริงหรือไม่พยายามกดไปพายไล่เบียดขึ้นมาราชสีห์เมืองปทุมหน้าตั้งออกตุ้มมาตุ้มไล่เบียดจะไล่แหลงแสงได้ไม่ได้
ต่างคนต่างพายต่างคนต่างก้อต่างคนต่างขยับจังหวะกันมาเอาแล้วว่าเฮโลสารบา8 8 8 8 0 4ดูดีเทพวชิรวิทย์ใครที่ใครอยู่ใครหมดใครไปแต่ใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกัน
ระยะสุดท้ายระยะสุดท้ายเอาลุยจากตาลายไล่เบียดจากตาลายไล่เบียดจากตาลายไล่เบียดจากตาลายไล่บี้จากตาลายไล่ขยี้จากตาลายเอาลุยเอาเรื่องดีแล้วขึ้นมาจากตาลายดีจากตาลายดีตาลายดีตาลายดีเข้าเส้นชัย
ใครครับพี่น้องใครครับพี่น้อง ใครครับพี่น้อง
โอ้ย
ดาวร้ายมันปวดสะดือ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้โห คู่นี้พี่น้องดุเดือดขนาดนี้ ไม่ต้องบอกปรบมือ โอ้โห
ผลการตัดสิน
กรรมการยกธงร่องน้ำ
น้ำ
แดงจักรนารายณ์จักรนารายณ์เป็นเรือชนะ
นิดเดียวครับพี่น้อง
โอ้ย